คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตามเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี และเมากัญชาควรได้รับคำแนะนำ
โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ อยู่กันในช่อง TEX ZED นะครับ เจอกับพี่ม้านะ อยู่กันในเกม ROMA เหมือนเดิมนะเพื่อนรอบนี้ 15,000 ครับผม จัดทุนเยอะกันต่อเนื่องนะครับ ไป โอ้โหทีแรก <laughs> ก่อนรับชมคลิปฝากเพื่อนๆกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ม้าด้วยนะครับนะ โอ้โหหมายแรกดีว่ะเฮ้ย ไปกันต่อครับผม แหม จัดทุนมาหนาๆกันต่อเนื่องนะครับ องุ่นมาหน่อยองุ่น แฮ่ เป็น150ไปก่อนนะเพื่อนนะ โอ้ย เอ้ยนักรบ อันนะ โอ้โห ว่าวยาวๆนะเพื่อนนะไป300เลยแล้วกันนะครับ อ้าวเฮ้ย มึงไม่หยุดเหรอโอ้โหมึงว่าวอะไรขนาดนี้เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย นี่ไง โอ้ยเกินต้านจริงๆนะเพื่อน ถ้าจะว่าวขนาดนี้นะครับ <laughs> โหรอทะลนเลยนะเพื่อน บึ้มไป โอเค โอ้โหเข้าเนื้อ2,500แล้วนะเพื่อนๆโดนว่าวชุดนั้นไปนะครับ โล่ยังไง900คืนมาก่อนครับผม ตามอีกแล้วนะครับ ไปวันนี้ เฮ้ยรอบเย็นไม่ค่อยดี โอ้ย ถ้าเป็นตัวแพงๆหน่อยนะ โหเท่าทุนแล้วครับสวยงาม <laughs> 750มันต้องอย่างนี้ดิ เออ มันต้องอย่างนี้ดิเพื่อนเออเฮ้ย <laughs> มันต้องแบบนี้ครับเนี่ยมันต้องแบบนี้ <laughs> มันต้องแบบนี้ครับ โอ้ย ว่าวอยู่ได้หลายทีนั่นเพื่อน <laughs> ใจ ลำไรเท่าหนึ่งมาแล้วนะวันนี้ <laughs> สวย750ไป แตกเร็วอ่ะเพื่อนๆเอาไงต่อ <laughs> จะเลิกเลยก็กระไรอยู่จัดไปต่อครับ โลแถวแรกมาหน่อยก็สวยเลยไม่มา เดี๋ยวดูทีท่าก่อนนะเพื่อนโล เริ่มดูดคืนไปแล้วนะเพื่อนๆมันเนียนดูดคืนไปนะ ลอง1,500ดูบ้างนะเพื่อนไปครับ จัดให้ครบวันนี้ ปิดเทอร์โบก่อนนะ เดี๋ยวปิดเทอร์โบก่อน โอ้โห1,500เหนื่อยว่ะ เฮ้ย กำไรหายไปไหนหมดครับโอ้โห <laughs> ดาบเต็มเครื่องครับ <laughs> เฮ้ยลายสวยนะวันนี้นะ ลายสวยนะครับ โอ้โหสำลักไปเลย แต่วันนี้ยังไม่ฟรีนะเพื่อนนะ มาครับ ไป 1,500 10 รอบครับผม ใส่ โอ้โหทะลึ่งทะลึ่งไปกด โลต่อโอเคโอเคแบบนี้ เข้าฟรีก่อนเบ็ด1,500ไหล ไหลหน่อย โอ้โหแจกน้อยเกิน โอ้โหบางบางไปเพื่อนๆ โอ้โหมันแจกบางจัดเออเออ คืนมา3,750ก่อนนะ ไป20 รอบไปเลย โอ้ยด่า มารออีกแล้วนะคะเพื่อนๆดูมันดิ สงสัยเขาจะให้แค่นี้นะเพื่อนๆนะ เราอย่าไปฝืน โอ้แล้วดูมันดูด ยัด1,500ไปต่อครับ จะไปได้ไหม9 ที ไปได้ไหม โอ้จะเนื้อด้วย โอ้โหเนื้อเลย เนื้อเลยแบบนี้ ใส่แล้ว โอ้โห กำไรไม่เอาครับผม กำหมัดดิทีนี้กำไรไม่เอา ไป10 รอบช่วยพ่อด้วยไอ้หนู โลมาไอ้หนู โอ้ไอ้หนู <laughs> เกือบตุย โอ้ขาดทุนแล้วนิดหน่อย ก็ยังดีนะเพื่อนๆไม่ไหลครับ โอ้แล้วดูดิไปยาวๆเลยรอบนี้โอ้ย ไปไม่ถึงฝันครับ ไปไม่ถึงฝันนะเพื่อน โอ้ เฮ้ย รอดตุย รอดตุยครับ โอ้ยแม่งหมดแล้วอ่ะเพื่อนๆไม่ถ้าดาบมาอีกนะ ไป โอ้โหแล้วไหลยาวๆหน่อย โอ้โห ดาบไปไหนครับแถวสอง สวยอยู่ มาว่ะ โอ้โหกำไร5,000ยังไงดีเพื่อนๆมันแลน้อยไปหรือเปล่า มันแลน้อยไปหรือเปล่า โอ้โหเลิกดีกว่านะเพื่อนนะวันนี้ เท่าทุนก็ดีเท่าไหร่แล้วนะเพื่อนนะวันนี้ เกือบตาย เดี๋ยวพรุ่งนี้มาย้ำต่อนะเพื่อนนะ15,000ครับ ใครชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับนะแล้วมาเจอกันพรุ่งนี้นะครับรอบนี้แอดไปก่อนสวัสดีครับ